สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทนไม่ไหว ขออธิบายความในใจผ่านสื่อเฟซบุ๊กที่วาลุดวาลุนเป็นภาษาอีสานว่า ยามหาเงิน อดหลับ อดนอน ลำบากกะมีแต่ข้อยกับเมียเดะล่ะ บ่ได้มาหาช่วยตุข้อย อย่าสาระแน แสนแหลน มาอยากได้นำ เอะอะกะว่า แพรวพราวเอาแต่ทางผัว พะนะ โอ๊ยสูกะผัวเมีย เขาจับมือสร้างนำกัน สติค่ะ บรรดาแฟนคลับต่างให้กำลังใจ อดทนและเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ